สวัสดีครับ และก็อยู่ช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมา บอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าไอแอป AEON Thailand Mobile เนี่ยสามารถขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี ขอบัตรกดเงินสดจาก AEON Thailand นะครับผมก็วิธีง่ายๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ โหลดแอปและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดเปิดได้เลยนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ต้องอนุญาตก่อนนะ แล้วในเนี้ยมันจะเป็นหน้าโปรโมชั่นนะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่มุมขวาบนกดข้ามไปได้เลยพอมาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีแบบการลงทะเบียนการเปิดใช้งานบัตรสมัครบัตรโปรโมชั่นเครือข่ายต่างๆ มากมายนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษ ในการลงทะเบียนเนี่ยเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนกรอกบัตรประชาชนหมายเลขบัตรสมาชิกอิออนแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือ อันนี้สำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับ มีบัตรแล้วก็มาลงทะเบียนในส่วนหน้านี้สำหรับการเปิดใช้งานบัตรนะครับสำหรับใครนะที่ได้บัตรมาแล้วนะครับ ก็อยู่ถ้าเป็นบัตรของ AEON เนี่ยก็สามารถเปิด AEON Card ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่ข้อมูลบัตรประชาชนแล้วก็เลขโทรศัพท์ไปนะครับผมง่ายๆ และสำหรับใครนะที่ได้บัตร Digital Your Cash ครับ ก็สามารถมากรอกข้อมูลเบอร์มือถือ แล้วก็ โค้ดวงเงินที่อนุมัติใส่ไปในนี้นะครับ บัตรก็จะเปิดใช้งานได้นะครับผม แต่ในส่วนของใครนะครับที่ยังไม่มีบัตรแล้วอยากจะสมัครบัตรนะครับ ก็สามารถเลือกหัวข้อคำว่าสมัครบัตรตรงนี้ได้เลยนะ คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะ เด้งมาที่หน้านี้นะครับ มันก็จะมีบัตรมากมายหลายอย่างเลยนะครับ เป็นบัตรเครดิต อิออน บัตรเครดิตอะไรเนี่ยพาร์ทวีซ่าแพลตินัมบัตรวีซ่าโก บัตร อิออนแบบคลาสสิกมาสเตอร์การ์ดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีของ Big C ด้วยนะครับผม เพื่อนๆสามารถแบบอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ คลิก แล้วก็กดถัดไปที่หน้าถัดไปนะ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกข้อมูลกรอกคำนำหน้าชื่อชื่อจริง ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ฐานเงินเดือนวันเดือนปีเกิดอายุเท่าไหร่การศึกษาเท่าไหร่นะครับ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดที่หน้าถัดไปนะ ของผมกดไม่ได้แล้วผมไม่ได้กรอกเนี่ยหน้าถัดไปมันก็จะมีเป็นรายละเอียดให้ดูนะครับว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวที่อยู่ปัจจุบันสถานที่ทำงาน แล้วก็เบอร์ที่ติดต่อได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดส่งข้อมูลไปเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็รอข้อความตอบกลับนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับอนุมัติในการได้บัตร สินเชื่อเงินสดของ AEON หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาบัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันละกันเนาะก็ถ้าใครมองหาแล้วก็ไม่ผ่านหลายตัวก็มาลองวิธีนี้กันดูได้นะครับเพื่ออาจจะเป็นโอกาสไม่มากก็น้อยนะครับให้เพื่อนๆได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อส่วนบุคคลหรือบัตรกดเงินสดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเวลามีคลิปใหม่เพื่อนจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ